นี่รู้หรือยังคะเนี่ยว่าวันบันเทิงเขามี YouTube กันแล้วอะยังไม่ไปกด subscribe อีก ไปค่ะ ไปกด subscribe ได้แล้วค่ะ แล้วอย่าลืมแชร์บอกต่อกันด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะ คือมันมี moment ที่หลาย ๆ คนคือทักเลยว่าฟ้าใสแบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า เพราะว่าฟ้าใสไม่เหมือนเดิม ฟ้าใสแบบโดยปกติจะชอบคุยขอโทษค่ะ โดยปกติฟ้าใสจะชอบคุยกับคุณพ่อ แล้วก็โดยปกติมีหลายอย่างที่ฟ้าใสชอบทำแต่กลายเป็นว่าฟ้าใสคนนั้นหายไป ขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะร้องจริงๆ ก็เลย <laughs> มันเจอมาเยอะค่ะพี่ หนูประกวดมาหลายครั้งไม่เคยคิดว่าจะเจอแบบนี้มาก่อน แล้วหนูก็โชคดีที่มีคนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็คอยสนับสนุน ที่ผ่านมาที่หนูเงียบอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าหนูไม่ได้รู้สึกนะคะพี่ มันเยอะจนหนูคิดมาตลอดว่าเขาเป็นคนที่พาเรามาถึงจุดนี้ เราก็ไม่อยากออกมาพูดอะไร เพื่อทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หนูก็เลยแบบเออโอเค ก็ตามที่เขาอยากจะพูด แต่ว่ามันกลายเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่เขาพูดอ่ะมันกลับมา กระทบกับหนูโดยตรงนะคะ
หก มิถุนายนเนี่ยผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะจะต้องทำข้อตกลงในการเข้าประกวด เอ็ม ยู ที สองศูนย์หนึ่งเก้า ซึ่งทุกคนที่เข้ารอบ หกสิบ คนเนี่ยจะต้องเซ็นข้อตกลง ซึ่งข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่สัญญา มันเป็นเพียงเงื่อนไขข้อบังคับในการประกวด แล้วก็เมื่อประกวดแล้วได้ท็อป ห้า เราถึงจะ เชิญทำสัญญา
ค่ะทางงานข้อที่หนึ่งนะคะ วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฟ้าใสได้เซ็นสัญญาฉบับแรกกับบริษัท TPN สองพันสิบแปด จำกัด ในขณะเข้าร่วมการประกวด Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า โดยในสัญญานะคะได้ระบุรางวัลและระยะเวลาผูกพัน สัญญากี่ปี การแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับทางกองประกวดกี่เปอร์เซ็นต์ และเงื่อนไขการทำงานบทบาทหน้าที่ของ Miss Universe Thailand ไว้อย่างชัดเจนค่ะ
พี่ปุ้ยได้บอกว่าอันนี้ไม่เป็นสัญญาเป็นข้อตกลงเฉยๆแต่ในข้อตกลงนี้ได้ระบุละเอียดถึงเงินรางวัลระบุละเอียดถึงการหักเปอร์เซ็นต์ระบุละเอียดถึงรางวัลต่างๆไว้อย่างชัดเจนคราวนี้ถ้าเป็นข้อตกลงเนี่ยผมจะให้ทนายเป็นผู้บอกว่าสิ่งที่ฟ้าใสเซ็นไปเนี่ยในรอบหกสิบคนเนี่ย กับเพื่อนทั้งหมดเป็นสัญญาหรือไม่ครับ
ประชาชนทั่วไปเนี่ยมักจะมีความเข้าใจผิด ถ้าเกิดว่าในหัวข้อเนี่ยไม่ได้เขียนว่าสัญญาเนี่ยไม่ใช่สัญญา จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ไม่ว่าเอกสารใดนะครับที่ท่านเซ็นไป ไม่ว่ามันจะเขียนว่าสัญญา ข้อตกลง เอ็ม โอ ยู บันทึก ไม่ว่าจะเขียนว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าตราบใดก็ตามนะครับ ที่เจตนาของผู้เสนอและผู้สนองเนี่ยต้องตรงกันเนี่ย เราตกลงกันแล้วสัญญาต้องเป็นสัญญา ข้อตกลงต้องได้รับการบังคับนะครับ และสามารถบังคับใช้ใน ในกฎหมายได้ทุกประการเหมือนสัญญาปกติทั่วไป ไม่ว่าจะเขียนว่าข้อตกลงก็ตามครับ
วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมรองทั้งหมดเขาก็เข้าเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อย ยกเว้นน้องฟ้าใสยังไม่ได้เข้า เพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยฟ้าใสเขาก็ยุ่งมากจริงๆ กองก็ยุ่งช่วงนั้นเขาดังมาก
ฟ้าใสเขาบอกนะคะว่าในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ขอยืนยันว่าทาง TPN ไม่เคยแจ้งและไม่เคยเรียกหนูเข้าไปเซ็นสัญญาเลยค่ะ และสิ่งที่เป็นหลักฐานนะคะเราสามารถยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าหนูไม่ได้ถูกเรียกเข้าไปเซ็นสัญญา คือตารางงานของกองประกวดค่ะ
และในตารางงานเนี่ยกองประกวดผู้จัดการกองจะเป็นคนลงไม่มีการลงให้ไปเซ็นสัญญาเลย แล้วถ้ามีการลงจริงไม่รู้ว่าช่วงไหนจะไปเซ็นอาจจะเป็นสี่ทุ่มหรือเปล่าอาจจะเกิดความเข้าใจผิดผมเห็นพี่ปุ้ยแถลงว่ายกเว้นน้องคนเดียวอาจจะไม่ได้บอกว่าไปเรียกน้องก็ได้แต่จริงๆต้องบอกว่าไม่มีการเรียกน้องจริงๆเรามีรูปที่เราได้ทำงานจริงในวันนั้นนี่คือรูปทั้งหมดที่น้องทำงานกับ รองทั้งห้าคนรองทั้งสี่คนนะครับซึ่งหมายความว่าวันนั้นเนี่ยโอกาสจะไปเซ็นสัญญายากมากเลยสำหรับตัวน้องอ่ะแล้วน้องก็บอกพี่เอกซิบอกว่าพี่แต่หนูก็ไม่รู้ด้วยอ่ะว่าเพื่อนไปเซ็นไม่มีใครบอกหนูเลยก็เลยน่าแปลกว่า เออเพื่อนไปเซ็นตอนไหนแต่อาจจะเขาอาจจะมีเวลาว่างกว่าฟ้าใสก็ได้ตอนนั้นขอยืนยันว่าน้องไม่บ่ายเบี่ยงและไม่เคยรับทราบเลยว่าวันนั้นมีการเซ็นสัญญานะครับ
แล้วก่อนที่จะเดินทางไปแอตแลนตาวันที่ไปถ่ายทำ lookbook ไปถ่าย portrait อะไรเนี่ยผู้กำกับกอง director กองกับพี่ผู้จัดการก็คุยกันเขาก็บอกว่าใช่ค่ะของ Miss Universe เราก็บอกว่าน้องก็ยังไม่สะดวกเพราะน้องอยากจะโฟกัสในเรื่องของการ train บางคนอาจจะมองว่าอ่ะก็เนี่ยเธอไม่ทำให้เรียบร้อยก่อนอันนี้ก็จริงยอมรับนะคะ
ก่อนเดินทางไปแอตแลนตาได้ส่งสัญญามาให้ฟ้าใส แต่พี่ๆทราบไหมคะว่าวันนั้นเป็นวันที่เท่าไหร่ ส่งมาวันคืนก่อนที่จะเดินทางไปแอตแลนตาค่ะ
TPN ส่งมาคืนนี้ตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนค่ะ ฟ้าใสได้รับ
นั่นหมายความว่าถ้าได้รับสัญญาแล้วน้องก็จะหลับเลยทันทีแล้วตื่นมาแต่งหน้าทำผมเพื่อเตรียมตัวจะไปสนามบินอันนี้ถามว่าถ้าท่านเป็นน้องเนี่ยท่านจะมีการเซ็นสัญญาไหมครับนั่นหมายความว่าคำว่าก่อนแอตแลนตาหมายความว่าคืนก่อนบินเลยครับแล้วด้วยภาระหน้าที่ตอนนั้นนะครับน้องก็โฟกัสฉะนั้นเราจะดูไทม์ไลน์ว่ามันยากมากที่ได้เที่ยงคืนแล้วตีหนึ่งจะเปิดสัญญาและเซ็นกลับไป
แต่ว่าวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยคุณแม่ของน้องก็เดินทางมาก็ยังมาขอนอนกับเราเราบอกได้เลยเพื่อจะรอส่งน้องเข้ากองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ปริ้นสัญญาให้คุณแม่น้องเพราะคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะขอดูเองคุณแม่ก็ขอแก้ไขแก้ไขในตัวสัญญาซึ่งเป็นลายมือของคุณแม่เองทั้งหมดแล้วก็ไม่เป็นไรผลประโยชน์เนี่ยนะมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะอย่างสมมุติว่าสัญญาในประเทศอันนี้ชัดเจนนะคะคือทุกกองทุกเวทีก็ทำไว้ที่ เจ็ดสิบ สามสิบ
นะคะ ข้อที่สี่ เมื่อเดินทางไปถึงแอตแลนตาแล้ว ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้
หกสิบสอง คืนก่อนที่ฟ้าใสจะเข้ากอง Miss Universe นะคะ หนูได้รับสัญญาจากมือพี่ปุ้ยโดยตรง โดยคุณแม่ของฟ้าใสนะคะ ก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นด้วย หนูจึงได้รู้ว่าสัญญาฉบับนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาซึ่งไม่ตรงกับสัญญาฉบับแรก อาทิเช่น มีการเพิ่มจำนวนปี เพิ่มจำนวนการหักเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีกด้วยค่ะ คุณแม่จึงขอให้เปลี่ยนสัญญาให้ตรงตามเจตนารมณ์ของฉบับแรก ซึ่งทาง TPN สองพันสิบแปด นะคะ ก็ส่งสัญญามาอีกฉบับกลับมานะคะ แต่ก็ยังมีเนื้อหาบางอย่างที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับฉบับแรกค่ะ ดังนั้นนะคะ จากที่พี่ปุ้ยแถลงข่าวว่าคุณแม่ฟ้าใสขอหักเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าในสัญญาฉบับแอตแลนตา มีการขอหักเปอร์เซ็นต์มากกว่า เจ็ดสิบ สามสิบ
ขอย้ำนะครับ จากการที่พี่ปุ้ยแถลงข่าวว่าโอ๊ยเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องหัก เจ็ดสิบ สามสิบ จริงครับ เป็นเรื่องธรรมดา แต่สัญญาฉบับแอตแลนตาขอหักมากกว่า เจ็ดสิบ สามสิบ
มันเป็นเรื่องของสัญญาต่างประเทศที่ถ้าสมมติว่าบริษัทหางานที่ต่างประเทศได้ทั้งหมดก็จะมีการแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ โดยโดยที่เราจะเคลียร์ทุกอย่างให้หมดทั้งส่วนแบ่งเอเจนซี่ทางนู้นทางนี้เพื่อไม่ให้วุ่นวายในทางกฎหมายต่างๆรวมถึงส่วนแบ่งของทางเมืองนอกอะไรก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ คุณแม่ก็แก้มาว่าขอ เจ็ดสิบ สามสิบ ได้ไหมแล้วก็บอกได้ให้ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะวันนั้นเนี่ยนึกฝันอย่างเดียวว่าไอ้รายได้พวกนี้มันไม่ได้ทำให้บริษัทรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านหรอกค่ะไม่ใช่เราอยากจะให้เอกสารทุกอย่างมันถูกต้องให้หมดเพื่อจะได้แนบส่งเขาให้ครบหมดนะคะ
พี่ปุ้ยได้พูดครั้งที่แล้วว่า ขอหักต่างประเทศ ห้าสิบ แล้วก็ถ้าจะเคลียร์เอเจนซี่ให้เราจะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างเลย สัญญาไม่ได้เขียนแบบนั้นและไม่ได้ระบุแบบนั้น ระบุว่าอะไรครับน้องฟ้าใส
ระบุว่าถ้าฟ้าใสได้ตำแหน่ง Miss Universe ค่ะ จะขอหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกกรณี
ในหลักกฎหมายเนี่ยมันมีหลักใหญ่สำคัญอยู่หลักหนึ่งเขาเรียกว่าหลักสัญญาต้องเป็นสัญญา คุณเซ็นอะไรลงไป คุณเอาข้อเสนอมาให้น้องเซ็นวันแรกว่ายังไง คุณต้องผูกพันตามสัญญานั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะแก้ไขสัญญา คุณเดินเข้ามาหาน้อง แล้วคุณบอกว่านี่คือเงื่อนไขใหม่ น้องมีสิทธิ์ทุกประการที่จะยอมตามหรือที่จะปฏิเสธนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าพี่ปุ้ยเดินมาแล้วบอกว่าสัญญาฉบับใหม่มาแบบนี้ น้องมีสิทธิ์ที่จะไม่เซ็นหรือไม่ มีสิทธิ์ตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ฉะนั้นฟ้าใสขอสรุปดังนี้นะคะว่าสัญญาฉบับแอตแลนตาบริษัท TPN สองพันสิบแปด ให้ได้ขอเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในสัญญาหลายข้อ คุณแม่ฟ้าใสจึงขอร้องให้มีการแก้สัญญาให้เหมือนกับสัญญาฉบับที่หนึ่งค่ะ
พอเข้าใจเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่ฟังข่าวมาว่า โอ๊ยน้องไม่ยอมเซ็นสัญญา น้องไม่ยอมเซ็นสัญญา เราเซ็นไปแล้วฉบับแรก มีเนื้อหาอะไร สมมติน้องๆไปทำงานครับ บอกเงินเดือน บอกจำนวนปีทำงาน บอกทุกอย่างไปแล้ว แต่ถ้าเนื้อหาบางอย่างมันถูกเปลี่ยนในสาระสำคัญเนี่ย พี่เชื่อว่าน้องๆก็ต้องก็ต้องคิดแล้วล่ะ
กลับมาเมืองไทย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กองประกวดก็ได้ส่งหนังสือทวงถามให้ฟ้าใสเนี่ยเข้ามาเซ็นสัญญาอีกครั้งที่สำนักงาน เพราะว่าเฮ้ยมันวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภานะคะ น้องฟ้าใสก็ได้เดินทางมาพร้อมญาติผู้ใหญ่สองท่าน แล้วก็ทนายความก็มาขอเจรจาในวันดังกล่าว แล้วก็น้องฟ้าใสก็ถือสัญญามาหนึ่งฉบับ เพื่อมาขอเจรจาด้วย แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้บริษัทเนี่ยทำสัญญาดังกล่าวขึ้นมา ซึ่งบริษัทก็ดูแล้ว
ทางของคุณฟ้าใสเนี่ย เขียนมาโดยโดยไม่ได้เป็นเงื่อนไขของตัวเข้าข้อกฎหมายนะครับ ทางเราทางผมเนี่ยกับทางทนายก็มีการเจรจากันว่าโอเค อย่างนั้นวันนี้คงจะยังเซ็นกันไม่ได้
วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากกลับจากการประกวด Miss Universe ทางกองประกวดได้เรียกเข้าไปเซ็นสัญญาฉบับใหม่อีก ฟ้าใสก็ได้เข้าไปตามที่กองประกวดเรียก และเมื่อได้อ่านสัญญา ฟ้าใสจึงได้รู้ว่าสัญญาฉบับใหม่นี้ มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาเยอะมาก ซึ่งมากกว่าฉบับก่อนหน้านี้อีกค่ะ ฟ้าใสจึงไม่ได้เซ็นสัญญาในวันนั้น แล้วขอกลับมาปรึกษาผู้ใหญ่ค่ะ
เซ็นไปฉบับแรกตอนเข้ากองฉบับสองส่งให้แอตแลนตาที่แอตแลนตาฉบับสามกลับมานั้นเรียกน้องเข้าไปเซ็นสรุปว่าเนื้อหาตรงนี้ถูกเปลี่ยนแปลงอีกเยอะมากน้องก็เลยบอกขอกลับไปเปลี่ยนขอกลับไป ขอกลับไปแบบปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่ามันไม่ตรงอ่ะมันไม่ตรงใช่เนี่ย น้องก็รู้สึกว่าเออมันมันไม่เหมือนกับที่เราแบบที่เราเคยได้มาที่เราเคยเซ็นไว้อะนะครับ
ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฟ้าใสได้ติดตามไปทางอดีตผู้จัดการกองประกวดนะคะ ถึงเรื่องของสัญญา และขอนัดเข้าไปคุย ทางผู้ใหญ่จึงนัดมาเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งการนัด ครั้งนี้นะคะ เกิดจากการทวงถามของฟ้าใส ถ้าดูไทม์ไลน์ก็จะรู้นะคะว่าหนูไม่ได้บ่ายเบี่ยงการเซ็นสัญญาเลยค่ะ
จริงๆวันนี้มีหลักฐานมาโชว์ครับว่าจริงๆคำว่าบ่ายเบี่ยงยึดยื้อไม่เคยเป็นเลยครับที่ผ่านมามากกว่าครั้งนี้น้องก็เคยทวงถามติดตามเรื่องสัญญากับทางนั้นแล้วก็มีไลน์ด้วยวันนี้ก็เอาไลน์มาให้ดูนะครับที่จุดๆๆคะหนูมีเรื่องปรึกษาทาง TPN ยังไม่ได้นัดวันกับฟ้าใสเข้าไปคุยเรื่องสัญญาเลยค่ะถ้าเป็นช่วงกลางวันวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ทาง TPN สะดวกไหมคะ ทางนี้ก็บอกว่า อ่าน้องก็บอกขอเป็นสิบเจ็ดได้ไหมคะ ทางนั้นบอกสิบเจ็ดบอกว่าสุดท้ายตกลงที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับก็คือว่าน้องทวงถามไปนัดไปแล้วทางนั้นก็สรุปกลับมาเป็นยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับไทม์ไลน์จริงๆมีมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับที่เราพอดีถ้าแถลงข่าวแล้วมันอาจจะเยอะไปนิดนึงต้องมาเปิดทุกครั้งเลยแล้วก็ไลน์ตรงนี้ขอน้องดูได้เราสามารถส่งให้เป็นหลักฐานได้ไลน์จริงแน่นอนแล้วคนที่เป็นพยานได้คือผู้จัดการกอง
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฟ้าใส จึงเดินทางเข้าไปพบ TPN สองพันสิบแปด อีกครั้ง พร้อมเจรจาเรื่องสัญญา แต่ทางบริษัท TPN สองพันสิบแปด นะคะ ปฏิเสธที่จะแก้ไข จึงได้มีการตกลงนัดคุยกัน และสุดท้ายมีการจบสัญญากันในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับฟ้าใสนะคะ ทุกคนก็ทราบว่าฟ้าใสประกวดมาหลายเวทีมาก ไม่ว่าจะไทยและต่างประเทศ แต่ขอพูดในเรื่องของที่ประเทศไทยนะคะโดยปกติแล้ววันแรกนะคะที่มีการลงนามนะคะในข้อตกลงหรือว่า
เซ็น
เอ็ม โอ ยู หรือสัญญาฉบับแรกนะคะ ก็จะมีสัญญาฉบับที่สอง ซึ่งมันตรงรายละเอียดเรื่องอะไรทุกอย่างมันตรงกับที่คุยกันไว้หรือที่เซ็นกันไว้ตั้งแต่วันแรกค่ะ มันไม่เคย
กับตรงกับฉบับแรกอืม
ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงมาก่อนนะคะในชีวิตของการเป็นนางงามของฟ้าใสก็เลยค่อนข้างตกใจค่ะ
นั้นน้องไม่เคยเจอมาก่อน ครับ ฉะนั้นสิ่งที่จะสรุปจากที่แถลงมาคือน้องไม่เคยบ่ายเบี่ยงและน้องไม่ได้เป็นผู้เปลี่ยนเนื้อหาสาระสำคัญสัญญาฉบับที่สองฉบับที่สามจากการที่ TPN แถลงไปว่าทาง พี เอ็น ไม่เปลี่ยนกันฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงล่ะ <laughs> ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งพูดแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งพูดแบบนี้นะครับอ่ะฟ้าใสต่อเลย
นะคะจากการที่พี่ปุ้ยแถลงข่าวว่ายินยอมให้ฟ้าใสได้เปิดข้อตกลงสุดท้ายได้ โดยจะไม่เอาความนะคะ ฟ้าใสก็ยินดีที่จะให้พี่ปุ้ยเปิดข้อตกลงนั้นเหมือนกันค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่ข้อตกลงฉบับสุดท้าย แต่อยู่ที่เนื้อหาสัญญาในทุกฉบับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า และบางข้อในสัญญาไม่เป็นไปตามฉบับที่หนึ่งหรือไม่ จึงอยากให้พี่ปุ้ยและบริษัท TPN สองพันสิบแปด นะคะ ได้เปิดสัญญาทุกฉบับโดยฟ้าใสยินดีมาร่วมงานแถลงข่าวด้วยนะคะ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย และยืนยันข้อเท็จจริงกับประชาชนและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
จริงๆเราต้องบอกว่าความยุติธรรมขึ้นอยู่กับการที่เปิดสัญญาครั้งนั้นแหละครับผมอยากให้ประชาชนตัดสินเลย นะครับประชาชนตัดสินการเปิดสัญญาครั้งนั้นแล้วก็ต้องขอโทษนักข่าวด้วยที่คิดว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เปิดครั้งนี้เลยผมคิดว่าเราให้เกียรติ TPN ก่อนดีไหมครับให้เกียรติ TPN เป็นผู้เปิดเป็นผู้ร่างแล้วก็เรามานั่งด้วยผมเชื่อว่าไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรอกครับมีแต่ความเข้าใจกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าสัญญามันจะบอกเองสำหรับการที่ใช้กับสัญญาของทาง TPN นะครับว่าเป็นสัญญาทาสรุนแรงกันไปเอาเป็นว่าเราไม่อยากเราไม่ขอใช้คำนี้ครับเอาเป็นว่าเนื้อหาในสัญญาบางอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงและอาจจะยอมตกลงกันไม่ได้แค่นั้นเองครับ ผู้จัดได้ลงทุนไปแล้วเขาอาจจะต้องถอนทุนจากตรงนี้เลยว่ากันไปเนี่ยตลอดหนึ่งปีที่ฟ้าใสได้ดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand ฟ้าใสได้ยินยอมให้กองหักตามเปอร์เซ็นต์ที่ระบุไว้ในสัญญาฉบับแรกทุกบาททุกสตางค์ และฟ้าใสถ่ายสปอนเซอร์ถ่ายโฆษณาสปอนเซอร์ฟ้าใสถ่ายให้สองตัวโดยไม่ได้มีเงินเพิ่มมันเป็นภาระหน้าที่ของเราที่เมื่อได้ตำแหน่งแล้วฟ้าใสดำรงตำแหน่งและทำหน้าที่ทุกอย่างอย่างสมบทบาทไปประกวด Miss Universe ยอมถูกการ train ไม่มีสิ่งไหนเลยที่ตลอดหนึ่งปีที่ฟ้าใส ไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ TPN ได้ไปนะครับเป็นตัวบอกเลยว่าฟ้าใสได้รักกองประกวดอะเหมือนกับเรารู้สึกสำนึกในบุญคุณนะแล้วก็ไม่เคยรู้สึกอะไรกับการที่ทาง TPN ได้หักเปอร์เซ็นต์ตามสัญญาฉบับที่หนึ่งเลยฉะนั้นถึงบอกว่าท่านในแง่ของการกตัญญูพี่เชื่อว่าฟ้าใสได้ทำอย่างเต็มที่อยากบอกอย่างนะครับในตลอดเวลาที่ผ่านมาฟ้าใสไม่เคยได้พูดอะไรเลยสักครั้งเดียว